สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับ วันนี้นะคะวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคนนะวันนี้นะ FC ใหม่ FC เก่านะน้องเอ๋ก็รักและชื่นชอบในการคำนวณของน้องเอ๋อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งกันไว้นะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันวันนี้เจอหน้ากันอีกแล้วเนาะเจอหน้าทุกวันเลขเข้าเลขหลุดก็เจอทุกวันแหละวันนี้อาจจะมาสายนิดนึงนะคะติดภารกิจสักนิดนึงติดหนังช่วงนี้ <laughs> วันพักผ่อนค่ะวันพักผ่อนที่หลายคนก็พักผ่อนหนูก็พักผ่อนเหมือนกันนะ วันนี้ก็คงหลายๆท่านคงมีความสุขนะคงรอของขวัญจากเขาเรียกว่าซานตาคลอสอยู่นะ บางคนอาจจะแบบว่าซื้อถุงเท้าเตรียมไว้นะว่ามีซานตาคลอสนะใจดีหยอดเงินไว้หรือเปล่า <laughs> หยอดของไว้หรือเปล่านะใครทำบ้าง นะ แต่คงสมัยนี้คงไม่มีใครทำแล้วใช่ไหมคะอ๋อสมัยเด็กอาจจะมีคนทำ วันนี้ก็มีคำคมมาอีกแล้วเนาะความสุขนะคะไม่ต้องใหญ่โต ขอเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะมีความสุขเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันก็พอนะคะเหมือนมีความสุขทุกครั้งในการพูดนะคะมีความสุขมี เขาเรียกว่าเหมือนได้คุยอะกับพี่ๆทุกคนอะในทุกๆวันแน่นอนวันนี้หน้ามันมากเลยท่านผู้ชมดูดิหน้ามันแผลบเลยอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้ทาออยทาอะไรนะคะหน้าสดๆนะคะแล้วก็พร้อมลิปสติกแค่นั้นเองนะเพราะว่าไม่ใช่ปากแดงจะไม่ใช่น้องเอ๋แน่นอนนะคะ วันนี้เจอหน้ากันเหมือนเดิมเตรียมสมุดปากกามาจดเลยนะคะไม่มีคำคมอะไรพูดมากมายนะเดี๋ยวจะสายแล้ว เนาะสำหรับวันที่4ลาวสตาร์ที่ผ่านมาออก5 3 4ล่างออก7 7นะคะซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ3มา4มา3 4ลาก3ตัวนะคะ แตกนะคะ3ตัวนะคะแถม3 4นะคะลาก3 4 1 3 4 0นะลากถึง3 4 9นะคะเนาะลากเด็ดและลองไว้แล้วก็ที่สำคัญเจาะไปเลยนะคะ4 3นะคะยินดีด้วยนะคะก็เด้งๆกันไปนะคะสำหรับลาวสตาร์เนาะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ ต่อเลยสำหรับวันที่5ธันวาคม2563ลาวสตาร์เด่น7ลอง8เน้น73 72 76ลอง89 82 87กัน83 75 278 576 872 ต่อเนื่องกันมาเลยนะสำหรับเราจำปาสักนะคะวันที่4ออก030ล่างออก67ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ6มานะแถมเจาะกันไปเลยนะคะ67นะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับเราจำปาสักและลาวสตาร์ซึ่งเข้าการคำนวณก็เข้ามาแล้วเนาะ2การคำนวณแล้วนะ บางท่านบอกว่าสิ่งที่พี่เล่นก็ไม่เข้านะน้องเอ๋เอ้ยสิ่งที่พี่เล่น พี่ดันเข้านะอย่างที่หนูบอกนะหนูคำนวณเพื่อแนวทางนะเราก็ไม่รู้ด้วยจะออกเลขอะไรนะ สวยมากเลยสีแดงสดใสชอบมากวันนี้นะ สำหรับวันที่5แนวทางเราจำปาสักนะคะเด่น3ลอง4เน้น32 37 36ลอง43 45 46กัน38 49 832 637 436ต่อกันเลยนะคะสำหรับเรา ไม่ใช่พูดผิดละลาวไปแล้ว2ลาวแล้วไม่มีวันนี้ไม่มีลาวแล้ว ลาวก็ต้องขออภัยนะคะหลุดมาแล้วนะ2งวดติดนะคะจากเข้ามา10งวดติดนะคะต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะช่วงหลุดก็หลุดดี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 นะช่วงเข้าดีดีดีนะอ่ะสำหรับวันที่14เรามาดูแนวทางฮานอยพิเศษสีว่าเมื่อวานเข้าหรือเปล่า3ตัวบนเมื่อวานออก626ล่างออก69ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ2มาเจาะไม่เข้าต้องขออภัยใส่วิ่งสรุปยินดีด้วยนะคะปรบมือสิคะรออะไร3การคำนวณผ่านไปแล้วนะคะเนาะ มาคือมาเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดจ้า สำหรับวันที่5แนวทางฮานอยพิเศษ เด่น3เด่น3นะ ลอง4เน้น32 35 37ลอง43 45 46กัน38 49 634 932 946 เรามาเข้าคำคมขั้นระหว่างกลางกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปฮานอยธรรมดานะคะบอกว่าอย่าเป็นคนเก่ง ที่แล้งน้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เนาะ จริงไหมคะ เราไม่ใช่คนเก่ง เราขอเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งก็พอแล้วค่ะ แค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้วิเศษอะไรนะจ๊ะบอกเลยอ่ะและต่อมานะสำหรับแนวทางฮานอยธรรมดาออก993ล่าออก55นะช่วงนี้เบิ้ลดีดีนะเมื่อวันก็ออก88ออก55แล้วแต่เรายังลุยกันต่อถึงเราจะคำนวณหลุดแต่เราก็ลุยกันต่อสำหรับแนวทางที่5ฮานอยเด่น0ลอง9เน้น01 09 05ลอง98 91 94กัน07 96 209 289 905ยาวไปนะสำหรับวันที่4ฮานอย VIP นะคะ เข้าวิ่งไหม เข้ารูทไหมนะคะเราไปดูผลซิว่าเมื่อวาน3ตัวบนออกอะไรนะ3ตัว3 4 6ล่างออก91ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะ9มาเจาะไม่เข้าไม่รู้เจาะไปไหนนะเจาะงงเกาะไปกับชีวิต91ไม่มีได้ยังไงนะแต่ยินดีด้วยกับสายวิ่งสายรูทนะคะปรบมือค่ะ ปรบมือสิคะรออะไรปรบเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองนะคะในการสู้ก้าวต่อไปนะคะเนาะ และมาการคำนวณสุดท้ายและท้ายสุดสำหรับวันที่5ฮานอย VIP เด่น5ลอง6เน้น54 56 57ลอง67 69 61กัน50 68 3ตัวกันต่อนะจ๊ะ956 857 4 6 9 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยVIP ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะคำนวณเต็มที่คำนวณในความเขาเรียกด้วยความตั้งใจความเต็มใจในทุกวันก็ขอทุกท่านนะจงมีความสุขช่วงนี้วันหยุดยาวแล้วหลังจากนี้ไปวันหยุดยาวแล้วนะคะขอทุกท่านเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอยู่บ้านได้ก็อยู่นะคะเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่า ไปเที่ยวด้านนอกแค่อยู่ข้างในมีความสุขของเราก็พอแล้วนะคะกินอยู่นะคะแบบที่เรามีแล้วก็ไม่ต้องทำให้เราแบบ เหนื่อยไปมากกว่านี้เราก็อยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อนะคะเพื่อชาตินะคะ <laughs> เนาะอยู่ด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะน้องเอ๋กับน้องบูมก็จะเป็นกำลังใจพี่ทุกคนนะคะใน การนะคะก้าวผ่านวิกฤตนี้เราจะจับมือไปด้วยกันหนูจะคำนวณทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเข้าจะหลุดก็คำนวณให้พี่ๆทุกวันนะแนวทางรัฐบาลบนตรงลงไปแล้วนะคะเหลือแต่เจ้าแม่กฤษณานะที่เรายังไม่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเดี๋ยวจะไปทำให้แน่นอนแต่ยังไม่รู้นะคะว่าวันไหนที่จะไปทำให้นะคะขอให้ท่านจงเฮงๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้รวยๆขอให้บารมีพ่อแก่นะคะคุ้มครองขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะมีเงินใช้ล้นกระเป๋าล้นมือแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ